วิถีเกษตรพามาดูผานทำรุ่นมันนะครับกับล้อสูงครับ ชุดนี้พอดีลูกค้า ต้องการเอาไปสับใบอ้อยครับผมทำรุ่นอ้อย ก็เลยให้เราเปลี่ยน มาใส่ใบจักรทั้งหมดครับ ใบจักรสิบแปดนิ้วครับ นี่ครับผม โครงผานทำรุ่นมันเรานะครับผม จากจุดโน้นมาจุดนี้เนี่ย เกือบสองเมตรเลยครับผม จะเห็นได้ว่านี่ครับสังเกตนี่ มันยื่นออกมาจากตัวล้อนี่ ขนาดนี้เลยครับผม จุดนี้ยื่นออกมาก็ไม่ชนต้นมันครับ ร่องหนึ่งเมตรไถได้ครับ ถ้าออกแบบมา เหมาะสมครับแล้วก็รุ่นอ้อยนี่ประมาณ เมตรหกสิบ ร่องเมตรหกสิบร่องเมตรห้าสิบนี่ไถได้ครับผม นะครับดูในส่วนของขากระทู้ครับ ขากระทู้นี่ตัวแกนตัวเนี้ยครับผม แกนตัวเนี้ยสองนิ้วครับ แล้วก็ กระบอกตัวนี้สี่นิ้วครับผมอัดจระบีได้หน้าหลังครับผม ถามว่าทำไมต้องอัดได้หน้าหลังก็เพราะว่า เวลาเราไถเนี่ยจุดเนี้ย มันจะตันครับผม เราก็ยังเหลืออีกหนึ่งจุดครับที่สามารถอัดได้ครับ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้งาน ไอตัวผานนี่ถ้าเราไถไปคนใช้ไปนี่จะรู้ครับว่า บางทีเนี่ย แกนแกนแล้วก็ใบผานเนี่ยมันหมุนแยกกันครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าไอตัวเนี่ยมันอัดไม่แน่นแต่ของเราเนี่ยครับผม มีตัวประกบถึงสองตัวครับแหวนประกบนี่ครับประกบแล้วก็ขันอัดครับ เวลาเรา จะซ่อมเนี่ยเราแยกได้ครับผม เราถอดตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่ใบหน้าก็ได้ไม่ต้องถอดทั้งหมดครับ นี่ครับผม นี่ครับส่วนขาครับ ขาเหล็กตัวนี้นะครับผมกว้างสองนิ้วเลยครับผมเอ้ยไม่กว้างถึงสองเซนเลยครับผม แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็เลื่อนตามรูสล็อตตัวนี้ครับ